ปี สองห้าหกห้า ราศีไหนบ้างที่เริ่มต้นทำธุรกิจค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ทำแล้วจะรุ่ง พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายต้องรีบมาฟังกันนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับภายในปี สองห้าหกห้า นะครับถ้าคุณจะทำธุรกิจค้าขายนะครับผมใช้คำว่าเป็นไปในทางบวกแน่นอนครับอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าที่เป็นการค้าขายในระยะยาวให้คุณลงมือทำเลยนะครับแล้วก็จะบอกว่ามีเงินลงทุนเนี่ยค่อยๆแบ่งไปหลายๆก้อนนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆขยับขยายแล้วผมจะบอกว่ามันเป็นไปในทางบวกแน่นอนครับ สำหรับชาวราศีกันนะครับช่วงเปิดตัวนะครับเป็นช่วงที่คุณไปได้สวยมากไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมใช้คำว่า return นะครับหรือผลกำไรเนี่ยค่อนข้างได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆดูดีๆนะครับว่าจะลงทุนอะไรแต่ต้องมันแต่ต้องเตือนราศีกันไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าอะไรที่มันก็ตามที่มันได้มาเร็วนะครับมันก็จะไปเร็วเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ยเป็นช่วงที่ขาขึ้นของคุณคุณคุณจะกอบโกยได้คุณจะตักตวงได้แต่พอระยะยาวเนี่ยมันจะเริ่มหล่นมันจะเริ่ม drop คุณก็ต้องมีวิธีเทคนิคการขายเทคนิคการตลาดหรือว่ามีสินค้าตัวอื่นๆเข้ามาแซมหรือว่ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนลายสินค้าไปหรือเปล่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการพลิกแพลงวิธีการแก้ปัญหาของคุณเองนะครับแต่ว่าช่วงสตาร์ทเนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเป็นช่วงเวลานาทีทองของคุณเป็นเวลาบวกของคุณเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะจับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงไตรมาสแรกเนี่ยคุณวางแผนดีๆคุณทำดีๆเนี่ยจะจับอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีโอกาสประสบความสำเร็จทุกอย่างครับใน สิบสอง ราศีนะครับมีแค่ราศีคุณนะครับก็คือราศีพฤษภกับราศีกันนะครับเป็นช่วงนาทีทองเป็นช่วงขาขึ้นของคุณในปี สองห้าหกห้า นี้จะทำกิจการใดๆจะค้าขายอะไรนะครับก็ให้เริ่มต้นลงมือทำได้เลยนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับว่ามันมากับความสำเร็จที่เป็นบวกแน่นอนครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ